สาววิวถูกทักเลิกกันแล้วกับหนุ่มเจษหรือเปล่าคะ งานนี้นะคะ ชาวเน็ตอยากจะรู้ความสัมพันธ์ทั้งคู่ว่าเป็นอย่างไรกันแน่แล้วค่ะ ทางด้านของสาววิวกับพระเอกหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์คบหากันมา 4 ปีนะคะ หลายคนเองก็ลุ้นอยากให้ทั้งคู่นั้นมีข่าวดีด้วยกันค่ะ และด้วยความที่ทั้งคู่ก็ไม่ค่อยมีภาพออกมาให้ได้เห็นกันสักเท่าไหร่ ล่าสุด 27 มิถุนายน สาววิวออกมาโพสต์ภาพอวดความสวย ความสดใสขณะที่เที่ยวทะเลกับคุณแม่ โดนแฟนๆแห่เข้ามาทักถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มเจษกันเพียบว่ายังหวานดีกันอยู่ไหมเอ่ย บางรายเนี่ยถึงขั้นถามว่าเลิกแล้วหรือ ซึ่งงานนี้นะคะ สาววิวเองก็เข้ามาตอบคอมเมนต์กลับแบบเคลียร์ชัดๆว่ายังรักกันดี แม่งานนี้นะคะ ต้องบอกว่าชัดเจนเป็นที่สุดแล้วล่ะค่ะ